เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 9 ธันวาคม หลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินคาดในเกมเปิดบ้านต้อนเชลซีเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมคืนวันเสาร์นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งต้อนรับการมาเยือนของอีกหนึ่งทีมฟอร์มแรงอย่างบอร์นมัธที่ช่วงนี้ผลงานเข้าตาเสียเหลือเกินครับเก็บชัยมาแล้ว 3 จาก 4 เกมหลังสุดในลีกโดยสำหรับทัพปีศาจแดงของเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะสามารถต่อยอดได้ดีแค่ไหนจากเกมกับเชลซีที่นักเตะวิ่งลืมตายไล่เพลสไล่กดดันคู่แข่งกระหายชัยชนะตั้งแต่นาทีแรกยันจบเกมทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะครับเพิ่งบุกพ่ายนิวคาสเซิลมาแบบฟอร์มคนละเรื่องเลยครับซึ่งหนึ่งในจุดหลักที่หลายคนเอามาแซวกันนะครับคือการที่แผงตัวจริงของทีมไม่มีทั้งมาคัสแรดฟอร์ดและก็อองโตนี่มาเซียนจึงทำให้ทีมนั้นเล่นกันได้อย่างไหลลื่นไม่ว่าจะรับจะรุกก็ตามและในเกมที่กำลังจะลงฟาดแข่งกับบอร์นมัธในคืนนี้นะครับหากว่าแมนยูไนเต็ดไม่พลาดจะคว้าชัยลูกทีมของเอริค เทนฮากจะแซงสเปอร์ขึ้นไปอยู่ที่ 5 ชั่วคราวเลยครับแถมก็ยังมีแต้มเท่าแมนซิตี้ในอันดับ 4 และก็ไล่กดดันอันดับ 3 อย่างแอสตันวิลล่าเหลือแค่ 2 แต้มเท่านั้นดังนั้นกับเกมคืนนี้ครับก็ช่างมีความหมายต่ออันดับในตารางคะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากก็มาลุ้นมาเชียร์ให้ทีมคว้า 3 แต้มกันครับในเกมคืนนี้กับบอร์นมัธ เรามาเข้าเรื่องของการพรีวิวเกมในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธโดยเกมคู่นี้ครับจะลงสนามแข่งตามเวลาประเทศไทยนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงกรรมการในสนามครับเป็นปีเตอร์แบงค์สส่วนกรรมการในห้อง VAR เป็นพอลเทียนี่และช่องทางการรับชมนะครับก็ทาง True Premier Football 1 ครับ เรามาที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนสำหรับกองทัพปีศาจแดงผลงานในลีกตอนนี้ก็ลงสนามไปแล้ว 15 เกมมีอยู่27 แต้มรั้งอยู่ที่ 6 ของตารางคะแนนครับผลงานในเกมที่ผ่านมาก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเพิ่งจะโชว์ฟอร์มสวยหรูด้วยการเอาชนะเชลซีมา 2-1 แต่ตามรูปเกมแล้วคนยิงที่ไม่ต่ำกว่า 4-5 ประตูด้วยซ้ำนะครับและกับฟอร์มในตอนนี้กับแต้มที่ห่างพื้นที่ท็อป 4 เหลือแค่ 3 แต้มเท่านั้นก็เชื่อว่าแฟนผีต้องมีแอบคิดถึงการขึ้นไปหายใจในโซนนั้นอย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับหากเอาชนะบอร์นมัธได้ก็จะเป็นการเรียกกำลังใจที่ดีได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับก่อนลงสนามเกมสุดสำคัญกับบาเยิร์นในช่วงกลางสัปดาห์กับแมตช์ชี้ชะตาลมหายใจของศึก UCL ซีซั่นนี้นั่นเองครับมากันที่ความพร้อมเรื่องนักเตะของกองทัพปีศาจแดงในเกมคืนนี้กันนะครับก็เรียกได้ว่าแมนยูไนเต็ดได้รับข่าวดีก่อนเกมเลยครับเมื่ออามัดเดียโลที่เจ็บไปตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ก็ยังต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตสักระยะหนึ่งอีกคนก็เป็นเมสันเมาท์นะครับที่กลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วและอาจจะมีส่วนร่วมในเกมคืนนี้ด้วยครับในส่วนคนที่เจ็บแล้วจะพลาดลงสนามแน่นอนนะครับก็จะมีตั้งแต่คาเซมิโร่คริสเตียนเอริกเซนลิซันโดรมาร์ติเนสและก็รวมไปถึงไตเรลมาลาเซียครับส่วนในรายของราฟาเอลวารานที่มีการเจ็บหลังจนพลาดมีส่วนร่วมในเกมกับเชลซีที่ผ่านมายังต้องลุ้นครับว่าจะกลับมามีสภาพความฟิตและทันมีส่วนร่วมในเกมคืนนี้กับบอร์นมัธหรือเปล่าในขณะที่เจดอนซันโชก็อย่างที่ทราบกันครับว่าจะยังคงไม่มีส่วนร่วมอีกเช่นเคย สำหรับตัวความหวังของทีมในเกมคืนนี้นะครับอย่างอเลฮันโด กานาโช บรูโน่ ฟ r นันเดส หรือแม้แต่สกอตต์แม็กโทมิเนก็ยังพร้อมลงสนามเหมือนเช่นเดิมครับ มาที่ฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธกันบ้างนะครับณตอนนี้เรียกได้ว่าลูกทีมของอันโดนี อิราโอลากำลังมั่นใจสุดขีดหลังจากโชว์ผลงานสุดแกร่งเลยนะครับ ลงสนามในเกมลีก 4 เกมหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 1 และไม่แพ้ใครเลย ซึ่งกับ 4 เกมดังกล่าวนะครับก็มีเกมเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 และก็มีเกมที่เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่า 2-2 ด้วย เรียกได้ว่าร้ายกาจเหลือเกินครับกับผลงานของบอร์นมัธณเวลานี้และจากตารางคะแนนล่าสุดนะครับหากว่าเกมคืนนี้บอร์นมัธบุกมาคว้า 3 แต้มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ พวกเขาก็จะทะยานจากอันดับ 15 ของตารางคะแนนไปอยู่ที่ 11 เลยครับ ทั้งที่ในช่วงต้นเดือนก่อนยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่เลย ในส่วนเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้อันโดนี อิราโอราขาดตัวหลักไม่น้อยเลยครับไล่มาตั้งแต่แม็กซ์ อารอน ไทเลอร์ อดัม และก็ลอยเคนลี่ที่เจ็บต้นขา อเล็กซ์ สกอตที่เจ็บเข่าไรอัน เฟเดริกที่เจ็บน่อง และก็รวมไปถึงดาเรน แดนดอฟนายทวารตัวสำรองมีการป่วย และนอกจากนี้ครับเอมี่ มากอนเดสก็ยังไม่พร้อมในเกมคืนนี้เช่นกันเนื่องจากว่ายังเจ็บที่ข้อเท้าอยู่เลยครับอย่างไรก็ตามครับตัวความหวังของบอร์นมัธในเกมคืนนี้ก็ยังอยู่กันครบนะครับโดยเฉพาะกับแผงเกมรุกไล่มาตั้งแต่โดมินิกโซเลนเก้ดาวซัลโวของทีม อองตวนเซเมนโย จัสตินไคลเวิร์ตและก็รวมไปถึงลุยส์ซินิสเตราด้วยครับ เรามาต่อที่คาดการณ์และอัพตัวจริงของทั้ง 2 ทีมในเกมคืนนี้กันเลยนะครับจากทางเว็บไซต์ SofaScore เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับกับแผน 4-2-3-1 นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับ4กองหลังแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นดิโอโกดาโลคู่เซนเตอร์นะครับวิกตอร์ลินเดเลฟกับแฮร์รี่แม็กไวร์2มิดฟิลด์ตัวกลางครับคอบี้ไมนูจับคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่3ตัวรุกทางซ้ายเป็นอาเลฮันโดกาไนโชทางขวาเป็นอันโตนี่บรูโน่ ฟ r นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นรัสมุสฮอยลุนครับมาที่ฝั่งคาดการทีมเยือนของบอร์นมัธกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ทางบอร์นมัธจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันนายทวารนะครับเป็นเนโต้สีกองหลังครับแบ็คขวาเป็นอดัมสมิธแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสคู่เซนเตอร์นะครับอินเลียซาบันยีและก็มาโกสเซเนซี่ครับสองแดนกลางเป็นไรอันคริสตี้และก็เลวิสคุกส่วน3ตัวรุกนะครับทางขวาเป็นอองตวนเซเมนโยทางซ้ายเป็นลุยส์เซนิสเตรามิดฟิลด์ตัวรุกเป็นจัสตินไคลเวิร์ตและศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นโดมินิกโซลันเก้ครับสำหรับผลสกอร์ที่คาดการณ์นะครับเกมนี้ฮูสกอร์ให้แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป2-0ครับ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมใน Press Conference ของเอริค เทนฮากก่อนจะลงสนามเจอกับบอร์นมัธในคืนนี้นะครับซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นไม่น้อยเรามากันที่ประเด็นแรกเลยนะครับกับเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งเทนฮากยืนยันนะครับว่ากองหน้าฟอร์มฝืดรายนี้ยังมีโอกาสได้กลับเข้ามาสู่ตัวจริงหากว่าเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ครับโดยเอริค เทนฮากได้สัมภาษณ์ถึงมาคัส แรชฟอร์ดเอาไว้ว่ามาคัส แรชฟอร์ดเป็นนักเตะที่น่าทึ่งเป็นนักเตะที่เก่งคุณไม่สามารถทำมาได้ด้วยแค่นักเตะ11 คนเท่านั้นเขายังไม่ได้เล่นในทุกเกมเลยนะเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เคยทำได้เมื่อปีที่แล้วก็จริงแต่ผมมั่นใจว่าเขาจะกลับมาได้อย่างแน่นอนมันขึ้นอยู่กับเขาแล้วล่ะเพราะทีมจะจัดทีมด้วยตัวมันเองอยู่แล้วกับนักเตะที่ดีที่สุดที่จะสามารถสร้างทีมที่ดีที่สุดเพื่อลงสนามไปเล่นในแต่ละเกมมากันที่ประเด็นต่อไปนะครับฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็สกอตต์แม็กโทมิเน่คือมาตรฐานของทีมในเวลานี้โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าเรามีขุมกำลังที่ดี ซึ่งขุมกำลังนี้มีการแข่งขันอยู่ภายใน และหากว่าคุณอยากจะมีซีซั่นที่ประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องมีนักเตะมากกว่า 11 คน ในทุกๆซีซั่นมันจะแปรเปลี่ยนไปว่าอะไรคือทีมที่ดีที่สุด และในซีซั่นนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับสกอตต์แม็กโทมิเน่พวกเขาอยู่ตรงนี้ พวกเขาคือนักเตะชั้นยอด และพวกเขาเล่นเพื่อให้ตัวเองได้เข้ามาอยู่ในทีม ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังจากนักเตะทุกคนอยู่แล้ว ต้องเป็นนักเตะทุกคนที่อุทิศตัวเพื่อเป้าหมายนี้ เอาจริงๆเลยนะนับตั้งแต่โมเมนต์แรกผมเห็นได้เลยว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่จมูกไวมากในกรอบเขตโทษ เขาเป็นตัวจบสกอร์ที่เก่งมากๆจริงๆ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรหรอกที่เขายิงได้ถึง 6 ประตูในซีซั่นนี้ให้กับเรา ตอนที่เราเอาเขามาเล่นในแบบที่อยากจะให้เขาเล่นในตำแหน่งนั้น เมื่อบอลเข้าไปถึงตรงนั้นได้ ใช่เลยล่ะเขาจะสามารถจบสกอร์ให้กับเราได้ มาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับยืนยันว่าเจดอนซันโชยังมีอนาคตกับทีม โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเจดอนซันโชว่า นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม และนักเตะทุกคนต้องมีคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานของเรา และมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนั้น เขารู้ว่าต้องทำอะไรหากว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาสู่ทีม ทุกอย่างในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเขาแล้วล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม